สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภสุคนมื้อนี้กับพบพ่อยายนิวก็แล้วจ้าพี่น้องจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่อง นิลุยชาแนลพี่น้องผู้จัดการแพรวพราวพี่น้องนิลุยผู้จัดการแพรวพราวต้องทำสิ่งนี้ให้เมรี่แล้วหลังจากจุดๆงานนี้เกิดอะไรขึ้นเกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่พี่น้องจ้าคือว่าล่าสุดอัน นิลุยเราก็ได้เว้าเนาะพี่น้องในอัน คลิปวิดีโอแล้วก็บอกว่ามื้ออื่นเนี่ย มื้อเนี่ยมื้อนี้ของประเทศไทยนี่แหละพี่น้องจ้าเราเสียนทำการถอดสูทห้องของอัน เมรี่เอาพระไปสันสวดมนต์แล้วก็สันอาหารในห้องของเมรี่เลยพี่น้องเพราะว่าเราก็ฝันว่าเมรี่นั่นน่ะไปให้บอกเราว่า เว้ากับผู้ใดก็บ่มีคนเว้านำเรา คล้ายๆว่าเราวนเวียนอยู่หั่นนะพี่น้องจ๋าคล้ายๆว่าวนเวียนกับน้องๆอยู่หั่น ไปบอกกับผู้ใดก็บ่มีผู้ใดเว้านำเราจักคนเมรี่นิลุยก็เลยว่าฉันสิทำให้เธอก็บอกกันเมรี่ว่าจังซี่สิให้พระ สวดแล้วก็สิสันอาหารอยู่ในห้องเลยหั่นนะแล้วก็สิ ทำความสะอาดสะอ้านไว้อีหยังซี่ล่ะพี่น้องแล้วนิลุยแล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องแต่เหลียโตเนาะเนาะอัน เมรี่เอ้ย เกิดดีสมสุขเด้อ นิลุยก็โพสต์แคปชั่นนิลุยตัดสินใจแล้วเมรี่จะได้ไม่ต้องห่วงถึงเวลาแล้วนะเมรี่ต้องออกเดินทางไกลสัน นิลุยแล้วก็โพสต์แคปชั่นไปนี่ เอฟ ซี หลายๆท่านกำลังไหล เข้ามาแสดงความคิดเห็นนำเนาะพี่น้องท่านนี้ก็ว่าดีแล้วค่ะ ควรทำให้นางไปตามทางของนางดีที่สุด ท่านนี้ก็ว่าบอกน้องๆอย่าเรียกแม่มากินข้าวนำเด้อแม่สิบ่ไปใสสิมาหาตลอดถ้าเรียกเราสันพี่น้องใจท่านนี้ก็ว่าทำไม ทำเป็นห้องพระไหว้พระเลยจ้าทุกคนจะได้ไม่กลัวสันว่าอีกท่านนี้ก็ว่าเพื่อนรักที่ดีที่สุดเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนทุกข์สุขหายากบุญเจ้าหลายนอเมรี่ดีใจนำขนาดบ่อยู่กันยังทำนำเฮ็ดนำชาตินี้ชาติหน้าให้พวกเจ้าได้ร่วมกันอีกเด้อคุณนิลุยก็ให้ได้ความดีนี้ให้มีแต่นำสิ่งดีๆมาสู่ตลอดไปเด้อจ้าหาได้ยากหมู่แบบนี้หมู่แบบนี้เกิดอีกหลายชาติก็คือสิบ่หาบ่ได้ดอก เพิ่นเคยร่วมบุญกันมาสั่นพี่น้องจ้าแม่นอีหลีนั่นล่ะหมู่ดีที่สุดเลยนิลุยพี่น้องทำให้ ดีเลยครับพี่นิลุยจิตสุดท้ายเขาอยู่ที่นี่เหมือนแถวบ้านผมเทศถ้าเป็นแถวบ้านใหม่ บ้านผมให้คนไปนอนทับที่แถวบ้านผมทำกันแบบนี้ตลอดกันตลอดพอรู้ว่าเสียเขาก็หมดห่วง ด้วยเพราะพี่กับทีมงานทุก คนทุกอย่างให้เขาดีมากเป็นพี่น้องจ้า ใช่มันคนละภพภูมิแล้วเมลี่จะได้รู้ว่าตายจริงๆ ใช่จ้ะแม่ยุ้ย ใครๆก็ต้องกลัว เพราะว่าเมรี่ไปสดๆร้อนๆ ไม่ได้ป่วยไปนอนโรงพยาบาลออกจากห้องก็หนักเลยทีดีแล้วทำบุญให้นางนางจะได้ออกจากห้องนี้ เด็กๆจะได้ไม่ต้องกลัวกัน จะได้ไม่ต้องวนเวียนมาให้เด็กๆ เห็นแม่ยุ้ยทำถูกแล้วค่ะ สุดยอดมากค่ะ แม่นพี่น้องจ้าแม่ยุ้ยเราก็เฮ็ดถูกแล้วเนาะเพิ่นก็ได้ทำบุญ ให้เมรี่ถอดสูทห้องให้เมรี่มื้อนี้ล่ะพี่น้องจ๋าของประเทศไทย พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย thank you.